โรคจิตเวชเนี่ยถ่ายทอดทางพันธุกรรมหรือเปล่านะครับต้องบอกว่ามันเป็นหลายปัจจัยนะครับมันจะเป็นปัจจัยพันธุกรรมบวกกับปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมนะครับยกตัวอย่างเหมือนกับถ้าคุณมีปัจจัยด้านพันธุกรรมมันเหมือนกับเมล็ดพืชอันหนึ่ง นะฮะแต่ถ้าสิ่งแวดล้อมคุณโตในสิ่งแวดล้อมที่มันมีดิน มันจะกลายเป็นต้นไม้ก็ทำให้เกิดโรคได้แต่ถ้าคุณโตในสิ่งแวดล้อมที่เป็นปูนมันก็ไม่เกิดโรคเพราะว่ามันเป็นแค่เมล็ดพืชนะครับอันนี้มันยกตัวอย่างเช่นแบบคนที่เป็นประวัติในครอบครัวเป็นโรคจิตเภทก็ได้มีหูแว่วภาพหลอนหวาดระแวงเนาะ แล้วก็ ถ้าโตมาปั๊บเจอความเครียดบวกกับมีประวัติการใช้สารเสพติดอย่างเช่นกัญชาหรือว่าเป็นพวกยาบ้ายาไอซ์นะครับก็จะกระตุ้นให้เกิดโรคทางโรคจิตเภทได้ง่ายขึ้น นะครับก็จะเพิ่มความเสี่ยงนะครับหรือสมมติเราเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้ถ้าเรามีแม่เป็นโรคซึมเศร้าแต่เราโตในสิ่งแวดล้อมที่ความเครียดก็ไม่ได้มีอะไรสบายๆการงานเราก็โอเคดีนะครับ เราออกกำลังกายมีปัจจัยป้องกันของซึมเศร้าที่ดีเช่นออกกำลังกายฝึกสตินั่งสมาธิกินอาหารที่ healthy นะครับถ้าปัจจัยป้องกันมันเยอะพอมันก็จะไม่ทำให้เกิดโรคทางจิตเวชหรือโรคซึมเศร้าขึ้นมา นั่นเองครับเพราะฉะนั้นโรคทางจิตเวชเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมได้ไหมเกี่ยวข้องได้แต่ว่าต้องมีปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยที่เป็นปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งปัจจัยพันธุกรรมเนี่ยเราแก้ไม่ได้แต่ว่าปัจจัยสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราพอจะแก้ได้และป้องกันได้นะครับแต่ละโรคมันก็จะมีวิธีป้องกันที่แตกต่างกันไปนะครับก็ต้องลองศึกษาดูถ้าเป็นโรคซึมเศร้ามันก็จะมีปัจจัยป้องกันหลายอย่างเช่นการออกกำลังกายกินอาหารที่ healthy นะครับลด processed food อาหารแปรรูปเนาะแล้วก็กินน้ำตาลน้อยๆหน่อยนะครับหรือว่า ฝึกสตินั่งสมาธินะก็จะช่วยป้องกันซึมเศร้าได้นะครับหรือว่าใครที่เป็นซึมเศร้าอยู่ก็ทำพวกนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันนะครับ